ยินดีต้อนรับสู่อโศกาบาร์พิศวงครับ ผมแอชวิกเอง คุณลูกค้าหลายๆท่านน่าจะชื่นชอบพวกสัตว์น่ารักน่ารักเหมือนกันใช่ไหมครับ แต่ถ้าความชื่นชอบนั้น แปรเปลี่ยนไปเป็นความคลั่งไคล้หลงไหล เรื่องราวมันจะไปจบที่ตรงไหน ลองไปฟังกันกับฮิปโปโปแคมปัสครับ ที่โรงเรียนของมินนี่กำลังเห่อสัตว์ตัวหนึ่ง ซึ่งกำลังเป็นกระแสจากสวนสัตว์ใกล้ๆอยู่ มันเป็นฮิปโปน้อยที่เรียกกันว่าหมีดึ๋ง ด้วยอิริยาบถที่น่ารักสดใสผสมกับความวุ่นวายของมันทำให้ทุกคนคลั่งไคล้ เพื่อนๆในห้องของเธอล้วนแต่พูดคุยกันแต่เรื่องของมัน มีเพียงเธอที่รู้สึกแปลกๆกับท่าทีของเจ้าสัตว์ตัวนี้ อาจเป็นเพราะประสบการณ์โดนหมาทำร้ายในวัยเด็กทำให้เธอไม่ถูกโรคกับสัตว์สี่ขาต่างๆสักเท่าไหร่นัก แตกต่างจากมาร์ตี้เพื่อนชายคนสนิทของเธอ เขาดูหมกมุ่นกับมันมากๆ ใช้สินค้าต่างๆ ทั้งกระเป๋า กล่องดินสอ หรือเคสโทรศัพท์เป็นของหมีดึ๋ง แถมยังนั่งดูไลฟ์มันตลอดเมื่อมีเวลาว่าง มินนี่เห็นก็รู้สึกสงสัย
ฮ่ามันจะติดอะไรขนาดนั้นมาร์ตี้
เด็กหนุ่มหันมามองเธอด้วยแววตาล่องลอยอยู่ครู่หนึ่ง มินนี่รู้สึกอึดอัดแปลกๆ ก่อนที่สีหน้าของมาร์ตี้จะกลับมาเป็นปกติแล้วยิ้มแห้งๆ
ก็น้องมันน่ารักนี่นา <laughs> มินนี่เองก็ต้องลองเปิดใจดูนะ ดูสิ น่ารักจะตาย
ชายหนุ่มยื่นคลิปที่หมีดึ๋งวิ่งไล่งับคนดูแลมันไปรอบๆกรงให้เธอดู พลางหัวเราะชอบใจ
ก็รู้นี่นาว่ามินนี่ไม่ชอบสัตว์สี่ขาน่ะ
เธอได้แต่บ่นปลงๆ พลางมองไปรอบๆห้องก็เห็นเพื่อนคนอื่นๆ อยู่ในอาการเดียวกันกับเพื่อนสนิทของเธอเช่นกัน เด็กสาวได้แต่คิดว่าเดี๋ยวมันก็คงจะเลิกเห่อกันไปตามวันเวลาเหมือนกับเทรนด์อื่นๆ แต่เธอคงคิดผิดเพราะอีกหลายวันต่อมา กระแสก็ไม่มีทีท่าว่าจะซาลง มีแต่จะคลั่งไคล้กันมากขึ้นไปอีกเท่านั้น ถึงขั้นที่ว่าระหว่างคาบเรียนวิชาพละวันนี้ แม้แต่อาจารย์เองก็มีการทำท่าทางเลียนแบบเจ้าหมีดึ๋ง นักเรียนในชั้นต่างหัวเราะชอบใจ จากนั้นทุกๆคนต่างก็พากันทำท่าทางเลียนแบบด้วยเหมือนกัน บางคนถึงกับส่งเสียงร้องราวกับสัตว์ออกมาด้วย มินนี่จ้องมองภาพเหล่านั้นแล้วรู้สึกขนลุกอย่างบอกไม่ถูก และเมื่อทุกคนไม่หยุดทำอย่างนั้นสักที เธอจึงเดินเข้าไปหามาร์ตี้ กะว่าจะชวนเขาให้ออกไปจากตรงนี้กัน
มาร์ตี้เลิกเพ้อเจ้อแล้วไปกัน
แต่เมื่อเด็กหนุ่มหันหน้ากลับมามอง ก็พบว่าสายตาของเขาเลื่อนลอยหนักมาก ดวงตาลึกโหลราวกับคนอดหลับอดนอน ปากก็ส่งเสียงร้องออกมาเหมือนกับคนอื่นๆ มินนี่เห็นดังนั้นเธอก็ตกใจปนรู้สึกโกรธจึงได้แต่ปล่อยให้ทุกคนเล่นอย่างนั้นกันต่อไปแม้เธอจะไม่เข้าใจเอามากๆคืนนั้นระหว่างที่เธอนั่งเล่นมือถืออยู่บนห้องก่อนนอนตามปกติเมื่อมองออกไปนอกหน้าต่างเธอกลับเห็นมาร์ตี้ที่อยู่ข้างบ้านของเธอเดินออกจากบ้านไปด้วยท่าทีประหลาดประหลาดเด็กสาวสงสัยมากจึงได้แอบตามออกไปมินนี่พบว่าเด็กหนุ่มเดินสี่ขาท่าทางคล้ายกับที่ทำกันเมื่อตอนกลางวันแถมยังไม่ได้มีแค่เขาคนเดียวแต่ยังมีคนอื่นๆในโรงเรียนค่อยๆทยอยเดินตามออกมาอีกด้วยมินนี่พบว่าเส้นทางที่พวกเขาทั้งหมดกำลังมุ่งหน้าไปคือสวนสัตว์ภูเหลืองที่มีหมีดึงอยู่พวกเขาคลานสี่ขาส่งเสียงร้องแปลกประหลาดและค่อยๆเดินกันไปจนถึงกรงของหมีดึงภาพที่มินนี่เห็นคือคนเหล่านั้นรุมล้อมอยู่รอบเจ้าฮิปโปน้อยเป็นทรงกลมและแต่ละคนก็ค่อยๆบิดม้วนร่างกายอย่างผิดแปลกพลางส่งเสียงครวญครางส่วนเจ้าฮิปโปน้อยนั้นเมื่อเธอสังเกตไปที่ใบหน้าของมันให้ชัดๆก็กลับเห็นเป็นรูปหน้าของมนุษย์บิดเบี้ยวโผล่ขึ้นมา เธอตกใจเพราะมันดูสยองขวัญเป็นอย่างมากมินนี่รีบวิ่งไปหามาร์ตี้ที่กำลังพยายามบิดร่างกายอย่างเดียวกับพวกคนเหล่านั้นแต่เมื่อเด็กหนุ่มโดนเธอขัดขวางเข้าเขาก็แสดงอาการโกรธออกมาราวกับสัตว์มาร์ตี้หันหน้ามาและยกตัวสูงขึ้นพลางส่งเสียงข่มขู่ มินนี่ตกใจเธอเห็นภาพนั้นซ้อนทับกับภาพวัยเด็กที่โดนหมาตัวใหญ่พุ่งเข้ามาทำร้ายร่างกายของเด็กสาวตอบสนองเร็วกว่าความคิดมินนี่เตะขาอย่างรุนแรงเข้าไปที่จุดสำคัญของเด็กหนุ่มทันทีแบบเดียวกับที่เธอเคยทำกับเจ้าหมายักษ์ในวัยเด็กมาร์ตี้ร้องขึ้นอย่างดังด้วยความเจ็บปวด คราวนี้เขาตอบโต้แบบมนุษย์แล้วราวกับเด็กหนุ่มเพิ่งได้สติมินนี่ชี้ให้เขาเห็นภาพปัจจุบันที่กำลังเกิดขึ้นร่างกายของคนอื่นๆค่อยๆบิดเบี้ยวกลายเป็นคล้ายๆกับเจ้าหมีดึงแต่ใบหน้าของมนุษย์ยังคงหลงเหลืออยู่ทุกอย่างดูน่าขนลุกมากทั้งสองคนเห็นดังนั้นก็รีบวิ่งหนีออกมาอย่างไม่คิดชีวิตมาร์ตี้คงต้องขอบคุณเด็กสาวเป็นอย่างมากที่ช่วยให้เขารอดพ้นจากสถานการณ์นี้ไปได้ ทั้งคู่หนีกลับมาจนถึงละแวกบ้านของตนเองอย่างเหน็ดเหนื่อยเด็กๆแยกกันกลับไปดูความเรียบร้อยที่บ้านของตนเองแต่เมื่อกลับเข้ามาในบ้านมินนี่กลับสัมผัสได้ถึงความแปลกประหลาดเหมือนได้ยินเสียงโทรทัศน์เปิดไว้ดังออกมาทั้งๆที่ห้องนั่งเล่นยังปิดไฟมืดอยู่พอเดินไปตามเสียงก็พบว่าโทรทัศน์กำลังเปิดไลฟ์ของเจ้าหมีดึงค้างไว้เบื้องหน้ามีพ่อกับแม่ของเธอที่พยายามทำท่าทางเลียนแบบฮิปโปน้อยอยู่พลางส่งเสียงครางอื้ออึงภาพที่น่าขนลุกนั้นทำให้มินนี่ได้แต่คิดว่าปรากฏการณ์บ้านี่มันจะขยายตัวไปได้อีกขนาดไหนกันนะ
มีดุงมีดุงดุมดุมดุม
น่ารักถูกใจกันหรือเปล่าครับกับเจ้าหมีดึงเนี่ย ถ้าชอบรสชาติของเครื่องดื่มในวันนี้ ก็ช่วยกรุณาติดตามบาร์ของเรา หรือจะนำเรื่องราวไปแชร์ให้คนที่รู้จักฟัง ก็จะเป็นพระคุณอย่างมากเลยครับ และตอนนี้ทางร้านก็ได้มีระบบ Super Thanks เพิ่มเข้ามาแล้ว คุณลูกค้าสามารถ donate สนับสนุนกันเข้ามาได้นะครับ ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ไว้พบกันใหม่นะครับ คุณลูกค้า
Wappy, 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 wappy.